ในเมื่อถ้า AI ทำให้คนตกงาน จากที่เราก็ได้ยินกัน เราก็ให้ AI มาช่วยทำเงินให้เราซะเลย
มันเป็นช่องทางสำหรับการสร้างรายได้ที่แบบไม่ใช่งานนะฮะ มันเป็นการใช้ชีวิตแบบชิลๆไป
ได้เคล็ดลับต่างๆไปเยอะเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือได้เคล็ดลับในการดีลร้านค้าเนี่ยเราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือความคิดครับหลายๆคนอาจจะชอบที่ว่าได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าที่ผมรู้สึกชอบคำที่ว่าเพื่อนๆผมไปกินใช้ผมได้เงินจากที่เพื่อนๆผมไปกินใช้แล้วก็ผมได้เป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าที่ผมไปดีลมา
กินใช้แล้วมันได้คืนกลับมา คืนกลับมาส่วนตัวเนี่ยมันไม่ว้าวนะ มันว้าวตรงที่ว่าเราแนะนำเพื่อนมาให้มากินใช้ในระบบ BigBot เขากินเขาใช้อะไรอ่ะเราได้ด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เราสามารถเอา BigBot เครื่องมือตัวนี้ไปสร้าง passive จะเอา passive แบบไหนครับ รายได้หลักหมื่น หลักแสนหรือหลักล้านออกแบบได้เลยครับ
จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปได้เลย
ถ้ามี BIGBOT AI Camp ครั้งหน้าแนะนำมาเลยค่ะ
ทุกคนต้องรีบคว้าโอกาสไม่งั้นไม่ทัน
ครั้งหน้าห้ามพลาดครับ
ต้องมาเรียนรู้ที่แคมป์ไม่สามารถบอกได้หมดวันนี้
ถ้าเราใช้แรงตัวเองสร้างรายได้ตลอดไปสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือคุณจะเหนื่อยตลอดชีวิตครับแต่ถ้าคุณใช้ AI ในการสร้างรายได้คุณจะสามารถใช้เวลาสั้นๆแล้วคุณจะมีรายได้ตลอดชีวิตโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยตลอดชีวิตครับ